ป๊าขึ้นมาไปคาบปลาให้เลย ไม่ใช่เลย โน แน่ แน่ <laughs> ไม่ได้เลย รักกันเหลือเกิน <laughs> คาบปลารอป๊า โอ้โห ง่วงก็ง่วง พอเห็นปลานี่เด้งดึงเป็นแบบติดสปริงเลยอ่ะ รักมากอ่ะ งั้นก็นอนไป อ่ะนอนทับน้องปลาไป นะ นอน อ่ะน้องปลาไป เห็นปะ ง่วงอ่ะ <laughs> แล้วทำไมต้องทำหน้างอใส่แม่อะ รำคาญแม่เหรอ ป๊าเขาจะให้หนมไม่ให้หนมเนี่ย แม่เป็นคนสั่งเท่านั้นนะ เออ พาเพลินต้องรักแม่ให้เยอะๆรู้เปล่า แม่เป็นคนสั่งนะ ให้หยิบหนม หยิบรีโมท แม่ทั้งนั้น พาเพลินต้องรักแม่ ต้องฟังแม่รู้เปล่า <laughs> พูดจนหมาง่วง <laughs> โอเค โอเค ขำมาดูหน้าดิ โอ้พรุ่งนี้มีนัดกับหมอนะ ฉีดวิตามินบำรุงข้อ
ไม่เอาไปไหนข้างนอกมันร้อน
ไม่ต้องออกไปหรอกป้าเข้าห้องน้ำเฉยๆ เอาสวยแล้วป้า ไม่สงสารเขาหน่อยเหรอ ป้ามาให้เหอะ ป้าไปทำธุระอีกไว้แล้วทำไงอ่ะ เวอร์แดกอ่ะ ป้าเขาไม่สนใจอีกแล้ว ฮะ ป้าเขาไม่สนใจหนูอีกแล้ว <laughs> น่าสงสารน่ะ แล้วทำไง โอ้ย <laughs> ดูหน้าหมา โอ้ย โอ้ยเหี้ยป้าเขาสั่งว่า ป้าเขาบอกแม่ว่า ป้าเขาบอกแม่ว่าฟังนะ ให้แม่ให้แทน หนูจะกินกระปุกไหนไปหยิบมา ไป ป้าเขาบอกให้แม่ให้แทน อ่ะ หนูไปหยิบมา เอากระปุกไหน เอามา อ่ะ <laughs> ไปรอตัวป้อมเลย อ่ะ มา เอานั่งดีๆ เออ เนี่ยถุงเนี้ยมันเศษแล้วเห็นปะ อ่ะ ค่อยๆเคี้ยวนะ แล้วหนูเก็บเศษให้หมดนะลูก นะ เดี๋ยวมดมันขึ้นมากวนเรา อ่ะ เสร็จแล้วก็ไปเข้านอนได้ หมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ตอนเย็นหนูไปใส่ข้าวกิน หนูเก็บพื้นให้หมด เออ โอเค หางเป็นไร หางเป็นไร ปลาซ่อมก่อน ต่อหางก่อน
แกว่งแล้วแกว่งแล้วแกว่งแล้ว
เอ ไอ ไอมาร์กจะจับไหม
เออ
<laughs> อ๋อแกว่งได้แล้วแกว่งได้ <laughs>
ซ่อมได้หมดเลย
เอออะ อะไรอะก็พอแล้วแม่ก็ให้แทนไปแล้วนี่
เออ
พอแล้ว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 ไม่เดี๋ยวจี้บ่อย
เออเออ
เออ ให้แล้วไงแม่ให้แทนแล้วไง เออ ยังอีกเดี๋ยวมันก็โดดใส่ไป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 ไหนก็ไปเออ ไม่จบไม่จบไม่จบจริงๆ <laughs> ดูดิ โอ้ยน้องปลาตายแล้วนอนทับน้องปลาตายแล้วพาเพลิน พาเพลินดูดิ เนี่ยน้องปลานิ่งน่องแล้วลูก <laughs> ปลาร้องขอชีวิตแล้วพาเพลิน น้องปลาร้องขอชีวิตแล้ว เนี่ยน้องปลามันไม่ไหวแล้วลูก ฮะร้องขอชีวิตแล้วทำไมแล้วหนูต้องทำเท้ากุดอ่ะไม่ดีรู้ป่ะ เดี๋ยวมันจะเหน็บชาเท้ากุดอ่ะ งอนไงที่ปลาเข้ามาอีกรอบนึงแล้วไม่ให้อ่ะ ก็แม่ให้แทนไปแล้วในคลิปที่แล้วหนูจะกินอะไรตลอดเวลา หนูนอนแล้วก็เตรียม ไปรอลงไปกินข้าวตอนเย็นเออนอนไปก่อนอันนี้เพิ่งจะสามโมงเอง นะ นอนไปก่อนเออหนูนี่ยังไง ได้เวลา มาตูดไปกินข้าวเร็วมาลุกอัพเออถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนข้างล่างร้อนแป๊บหนึ่งไปอ่ะมาดืบเดี๋ยวตบไป เอาตัวไหนไป เอะอ่ะก็ดืบแม่ เอาสิตั้งเยอะตั้งแยะเลือกเอาสิบ่นแค่นี้โลทำอะไรไม่ถูกเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงกางเกงในแม่ เห็นไหมถุงกางเกงในใส่ใส่ชุดชั้นในแม่โอซัก พาเพลิน ตกนะ พาเพลิน ตกนะ รอรอเออไปเลยไปเลย ขึ้นมารอเหรอเอาเอาสิเอาเอาไป ห่วงอีกนะพี่หมูเนี่ย เอาไปเลยไปไม่เอาก็ไม่ต้องเอา อ่าป้า ไป <laughs> อ่ะต้องเสิร์ฟผลไม้ยามเช้า อ่ะ เดี๋ยวแม่กินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวไปใส่บาตรให้พี่ยะพี่แพนด้ากัน อืม อ่ะอ่ะอ่ะ เออค่อยๆเคี้ยวน่ะเออให้มันเคี้ยวแบบนั้นมันก็น่าให้กินเยอะๆค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวดีๆ อ่ะหมดหรือยังอ่ะโอเค ถืออะไรลงมา
ใช่โอกไหม
ไหนอะ ดูดิว่าจะหาอะไรไปถือเมื่อเช้าถือถุงขนมลงมา
ไม่กล้า ไม่กล้าข้าม
เอาถุงแซลมอน
ได้
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลือกนะถุงไก่อบเอามาเมื่อเช้าไม่เอานะ เอาถุงแซลมอนขึ้นมานู่นน่ะ มันจะเป็นรูไหม อยากกินเหลือเกิน จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่สั่งที่การ์เด้นให้ใหม่ ไปเลยไป ไปซาวเอาหนังยางตูดออก ไป ขึ้นไปเลย ได้แล้วไม่ต้องแวะคลังแล้วนะ ไปขึ้นไปเลย โอ้โหจริงจริงจริงๆร้อนมากเลยค่ะตอนนี้กลับมาจากวัดละสิบเอ็ดเกือบสิบเอ็ดโมงสิบโมงครึ่ง โหอย่างร้อน ขนาดในวัดยังร้อนอ่ะ <laughs> โอ้ยมา ไม่ต้องเข้าห้องนี่เออไปรอเลยเดี๋ยวแม่เปิด แอร์ให้เอ้ยแต่ในห้องเราทำไมเย็นน่ะลูก สงสัยลมมันเข้ามาพอดีอ่ะรอก่อน เอ้ากลัวจะไม่ได้กินไอ้ที่คาบมาเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอาแกะใส่กระปุกแล้วค่ะเพราะว่า เดี๋ยวใส่ถุงแบบนั้นแล้วเป็นรูมดขึ้นห้องอีกอ่ะ โอเคสวัสดีขอหน่อยหนึ่งได้ไหมคะขอหน่อยหนึ่งได้ไหมไปเอา ปลายักษ์มาในตะกร้าเร็ว let's go เร็วเร็วเร็วแม่แกะแล้วไปเอาน้องปลาให้แม่ก่อนปลายักษ์นะปลายักษ์นะปลายักษ์ปลายักษ์ yes ปลายักษ์ข้างหน้าข้างหน้า yes เก่งมากเก่งมากโอ้ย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 อ่ะอ่ะนั่งลงนั่งคอยเย้ ใจเย็นๆนะลูกนะมันเป็น มันเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆแบบเนี้ยมันต้อง ค่อยๆให้อ่ะ อ่ะ โอเค โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวให้อันอื่นอีก ถอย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 อ้าวเดี๋ยวหยุดสิ นี่เอาเอาไป จบนะ เออเห็นไหมกรุบกรับกรุบกรับ ดูที่ปากพาเพลินนะทุกคน <laughs> โอ้โหทำไมสัญญาณหูดีมากกำลังซูมเข้าไปใกล้ปากที่ผงึบผงับเลย <laughs> ละเมอ คือเสียงขาแม่โอลั่นอย่างเดียวจริงนะมันตื่นเลยอ่ะโหสุด